สวัสดีครับผมอยู่กับ Streamer Life Simulator 2 นะฮะ แล้วก็เจอบุคคลปริศนามาเล่นเพลงให้ฟังนะฮะ สวัสดีครับผม ว่าไงบ้างพี่ มันบอกว่านายรู้สึกถึงพลังของบ้านหลังนี้หรือไม่นะฮะ มันรู้สึกเข้มข้นมากๆเลย แล้วก็คุณเป็นใครเนี่ย กดไปเลย เปิดว่าเขาบอกว่าเขาคือนักเดินทางนะฮะ แล้วก็บ้านหลังเนี้ยมันดึงดูดเขาเข้ามาประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มันพูดเกี่ยวกับว่าเกมนี้นะฮะ ตอนนี้ยังเป็นเวอร์ชัน Early Access อยู่นะฮะ เขาไม่ได้เขียนโค้ดมาเพื่อให้คนคนนี้จัดการกับเรานะฮะ <laughs> แล้วจะออกมาตอนนี้เพื่ออะไร <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ออกไปซะ ก็คือพูดง่ายๆ มาแนะนำตัว ว่าเดี๋ยวต่อไปอ่ะ หลังจากที่เป็น Early Access เขาก็จะมามีปัญหากับเราในภายหลังนะฮะ ประมาณนี้ <laughs> แล้วบ้านเราสกปรกทุกวันเลยเหรอ เมื่อวานเราล้างไปแล้วไม่ใช่เหรอ โอเค ผมว่าวันนี้นะฮะ เราควรที่จะทำความสะอาดกันบ้างนะฮะ มีอะไรที่ไม่เรียบร้อยนะฮะ อ๋อ หมดแล้วนี่ หรือเปล่า อ๋อ ยังไม่ครบ แล้วมันไปสกปรกใต้เตียงได้ยังไงวะน่ะ เรียบร้อย การทำความสะอาดเสร็จสิ้น ทีนี้ งานของเราก็คือการสตรีมนั่นเองนะฮะ โอเค ตอนนี้มันมีโกขึ้นมานะฮะว่าจะให้ยอดติดตามของเรานะฮะ ถึง 500 นะฮะ มา เรามาเริ่มสตรีมด้วยการ just chatting กันเถอะ เปลี่ยนเป็นจอใหญ่ยังไงอ่ะ just chatting นะ quality มันไม่ได้เหรอ Stream setting อ๋อ นี่ไง full camera แล้วดูกล้องดีอย่างชัดเลย โอ้โห เริ่มเลย ตอนนี้ สวัสดีครับผม มาถึงก็ drop เลยเหรอ มันต่ำสุดแล้วพี่ พี่จะให้ผมทำไงอะ สวัสดีครับผม สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องโอทีวีนะฮะผม รู้แล้วว่าจะแก้ไขปัญหาในการ drop อ่ะ ให้ทำไงอ่ะ แล้วก็หลอดอันนี้ไม่มีหรอ หลอดหิวอาหารเนี่ย แล้วก็มีการตอบคำถามในช่องว่างนะฮะ เมื่อกี้มันจะให้คำถามอะไรมาสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ให้เรากรอกคำในช่องว่างนั่นเองนะฮะ แล้วก็มีคนบอกว่า can watch stream drop frame ไป 300 400 500 เฟรมแล้วนะฮะ อาการนี้จริงๆผมก็เคยเป็นนะฮะ อ๋อ รู้แล้ว มันต้องแก้ที่ bitrate ป่ะ เดี๋ยว stop stream หน่อยนะ stream setting stop stream ก่อน เอ้า bitrate แก้ไม่ได้เหรอครับ แป๊บนึงนะ bitrate 2400 มันแก้ bitrate ตรงไหนได้บ้างเนี่ย ปกติมันแก้ได้นะ bitrate นะฮะ General Quality Test โอ้ ระดับเขาเรียกว่าอะไรนะ ระดับคุณภาพ คุณภาพของสตรีมเมอร์นะฮะ เป็นขยะนะฮะตอนนี้ <laughs> ผมว่านะ ผมอาจจะต้องเช่าอินเทอร์เน็ตสักนิดนึงอ่ะ แต่ผมไม่มีตังค์อะดิ ทำไงอ่ะ แป๊บนึงนะ ผมหาวิธีนะฮะ คือตอนนี้ผมกำลังหาวิธีอยู่ว่าทำยังไงที่เราจะปรับ bitrate ได้บ้างนะฮะ อ๋อ เรามีมือถือดีกว่า นี่ไง ค่า โอ้โห ค่า mood อ๋อ รู้แล้ว นี่ เราสามารถดูสถานะได้จากตรงนี้นะฮะ เป็น stress 17% Energy 62% อะไรอย่างเงี้ยฮะ มันไม่มีหิวข้าวนะฮะ ใช่ไหม อ๋อ นี่มี นี่ so hungry so hungry แล้วเราหาอาหารจากไหนกินวะน่ะ แล้วก็ อันนี้แชทไปอยู่ทางนี้ follower ยังไม่มีนะฮะ follower นะฮะ follower มันเป็นผู้ติดตามนะฮะ เราสามารถพิมพ์คุยกับเขาได้ไหม Hello I am น้องโอทีวี I love you <laughs> เออ แล้วจะให้ผมทำยังไงดีวะเนี่ย ที่มันแบบ คนดูได้อ่ะ คนมันไม่บ่นว่า drop หรือว่า คืองี้ เมื่อกี้ผมเปิดมือถือนะฮะ มันมีงานเสริมนะฮะ นี่นี่นี่ Delivery Job เห็นปะ เออ หรือว่าผมต้องไปทำงานเสริมเพื่อหาตังค์มาอัปเกรดคอมก่อน อันนี้คืออะไรอ่ะ skill ผมรู้แล้วเป็น skill นะฮะ แต่ผมไม่รู้ว่าคือ skill อะไรนะฮะ อ๋อ ตื่นมาเราก็มี Energy เพิ่มอีก 10% นะ แล้วก็อันนี้ ลดบิน 10% เอาลดบินก่อนเลย <laughs> อ๋อ 2 มันต้องใช้2ดาวอ่ะ งั้นเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน อัพไปก่อนนะฮะ แล้วก็ Food Order อ๋อ นี่ไง สั่งอาหารตรงนี้นะฮะ เรามีตังค์อยู่ 20 เหรียญเท่านั้นนะฮะ อันนี้มี 5 เอามาก่อนเลย 5 2 อัน มา เอามา แล้วก็ เฮดบอลนี่คืออะไร ตอนนี้เรา stream ไปด้วยนะฮะ เรา stream ไป 3 ชั่วโมงแล้วนะฮะ ยังไม่มีผู้ follow เลยนะฮะ นี่คืออะไร เฮ้ย เดี๋ยว มันเป็นการ อันเนี้ย เป็นการ เขาเรียกว่าอะไร สุ่มกาชาเหรอ มีรถมอเตอร์ไซค์มา ส่งอาหารได้ป่ะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมว่าเราจะต้องไปนี้จริงๆนะ ไปทำงานจริงๆนะฮะ เดี๋ยวผมขอปิด stream ตรงไหนเนี่ย ปิด stream นะฮะ เมื่อกี้รถน่าจะมาส่งอาหารนะ อีทเลย ดีขึ้นไหม อ่ะ เอาอีกอันหนึ่ง ดีขึ้นป่ะ โอเค ผมว่าเดี๋ยวผมไปส่งอาหารก่อน ทำยังไงอ่ะ มันเป็นรูปส้อมนะ ผมก็เลยว่าส่งอาหารนะฮะ เฮ้ย Accept ซี่ 32 เหรียญแน่ <laughs> ว่าแต่ไปทางไหน อ๋อ นั่น มันมี mark บอกนะฮะ ไป เอาอันนี้มาเล่นกีตาร์ตรงนี้อีก โอ้ น่ารำคาญจริง ขึ้นไปได้ไหม รับถึงที่ครับผม แล้วก็ Delivery ตรงนั้นนะฮะ ใกล้ๆนะฮะ โอ๊ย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  จักรยานผมติด อ้าวเฮ้ยรถชน ผมก็นึกว่ามันจะหยุดให้นะฮะ <laughs> มันไม่หยุดให้ว่ะ นี่ไงใกล้ๆ จอดแบบมีสไตล์เป็นไงล่ะ อ๋อ แล้วเราต้อง อันนี้ทุกครั้งเลยเหรอ ต้องรับงานใหม่ทุกครั้งเลยเหรอ ชัดเลย เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะ ไม่ ไม่นะ เสียตังค์ปะเนี่ย โอ้โห ไปสักไกลเลยอ่ะ ไปต่อ เดี๋ยวขอทำสัก5จ็อบนะฮะ จะบอกว่าจักรยานเนี้ยขับแบบ ต้องขับ โอ้โห มีดิฟมาด้วย ต้องขับแบบดีๆนะฮะ เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะบั๊กอีกนะฮะ เอ้ย มึงดิ <laughs> มึงดิเข้าป่า <laughs> R34 ซะด้วย โอ้ย มึงขับดีๆเป็นปะน่ะ น่าดูดิ ดูดิ ดูมันขับดิ <laughs> เอา <laughs> ไม่ไหวว่ะ แบบนี้ไม่ไหว ไม่ไหวครับ ไม่ไหว สวัสดี รับอาหารครับผม โอ้ย โอ้ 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 บ้านหมุน บ้านหมุน โอเค หายละ โคตรฮา R34 เมื่อสักครู่อะ โอ้ แต่ว่ารอบนี้ปั่นไกลจัดเลย จริงๆ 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 อ๋อ จริงๆ กดทีเดียวก็ได้นะ กดทีเดียวก็จริงๆนะ ผมไปกด2ทีเลย เฮ้ย โอเค ถึงที่กระโดดลงเอา กระโดดลงไม่ได้เหรอ ผิดบ้านด้วยนะ บ้านเขาอยู่นี่ ตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่แล้วอ่ะ 79 ของงานที่3ของงานที่3โอ้โห รู้สึกท้อเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แล้วผมขับเข้าบ้านเขาทำไมอ่ะ ไม่ อันนี้ทะเล เออ ทะเลก็สวยเหมือนกันนะ เอาสนามนิ่งเชียว เอ้า ผมชนคนตายได้ด้วยเหรอ เฮ้ย ผมไม่รู้พี่โทษที ดูเหมือนคนชอบอาหารร้านนี้นะฮะ เพราะว่า มารับ2รอบแล้วอะอาหารร้านนี้ พี่ครับ ร้านอยู่ตรงนี้ บ้านพี่อยู่ตรงนี้ ทำไมพี่ไม่ไปหยิบเองล่ะครับพี่ พี่จะเสียค่าส่งเพื่อ <laughs> อ่ะ ขับพลาง ขับพลาง เฮ้ย อันนี้ งานนี้38 Homestead Food เมื่อกี้ผมอ่านว่า Homeless Food นะ คืออ่านแบบไกลๆอะครับ ผมอ่านแบบ Homeless Food <laughs> โอ้ย อันนี้ก็ขับเวียนทั่วเมืองจริง เปิดเพลงเสียงดังขนาดนี้เดี๋ยวตำรวจก็จับหรอก งานสุดท้ายครับ งานสุดท้าย ผมอยากจะอัปเกรดคอมมากๆนะฮะ อย่างแรกเลยก็คืออัปเกรดเน็ตก่อนเลย ให้มัน stream ไม่กระตุกนะฮะ เฮ้ย เอ้า โดนอะไรอ่ะ ใครทำอะไรผมอ่ะ 200 เมตรเลยเหรอ ไกลอยู่เหมือนกันนะ แล้วตอนนี้ก็ดึกแล้วด้วยนะ เรามาทำงานซะดึกเชียว เดี๋ยวพอจบงานนี้เสร็จผมจะไปซื้อ เน็ตก่อน ซื้อเน็ตแล้วลอง stream ดูนะฮะ ทำไมมันต้องลงรถทุกรอบเลยเนี่ย จริงๆเราขับ ไม่ต้องบนถนนก็ได้นะ แต่ผมมึนหัวว่ะ เพราะว่าพื้นมันไม่เรียบไงครับ มันกระดกขึ้นกระดกลง ผมก็เลยขับบนถนนดีกว่า แต่ขับบนถนนมันก็จะเจอรถใหญ่นะฮะ Knock knock the food is still warm แปลว่าอะไร เป็น achievement นะฮะ ปลดล็อกเมื่อสักครู่นะ ที่ผมพูดเมื่อกี้ ว่าแต่บ้านเราอยู่ไหนนะ หลังนี้ปะ ผมจำบ้านตัวเองไม่ได้เหรอ ใช่ หลังนี้แหละ เอ้า จะใช้ โอเค เออ อ้าว เป็นไรอ่ะ ผมเป็นไรอ่ะ ผมต้องการนอน ยัง ขออนุญาตเพิ่มเน็ตก่อนนะ แต่ผมว่านอนก่อนก็ดี เพราะว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้นนะฮะ เน็ตจะได้แบบใช้ได้เต็มวันนะฮะ ไม่เสียวันไปฟรีๆนะ ประมาณนี้ เฮ้ย ใครมา มาทำไม สวัสดี เขาบอกว่า ขอโทษที่รบกวนนะ เขาชื่อ Crispy Jerry นะฮะ คุณต้องการอะไรอ่ะ ฉันหิวมาก ช่วยยืมสัก10เหรียญได้ไหม โอ้โห เพิ่งทำงานมาเมื่อกี้ อ่ะ แต่ผมเห็นแก่คนหิวครับผม อ่ะ ได้ครับ ได้ คุณเป็นคนดีนะ ขอบคุณ บ๊ายบาย เรียบร้อย มัน มาขอเงินน่ะ ขอเงินแบบฟรีๆอ่ะ ไม่ทำงานอะไรให้เลยอ่ะ <laughs> ช่างมัน มา ทีนี้ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องอัปเน็ตครับ อัปเน็ตในที่นี้ของเรา เอ้ย เดี๋ยว มีบินด้วย โอ้โห 2 วัน เราอยู่บ้าน2วันมีบินว่ะ เอา5 เมกก่อน <laughs> เอา5 เมกก่อน เรายังจนอยู่นะฮะ เมล ลีด ลบไม่ได้ด้วยนะ ผมหาปุ่มลบไม่เจอนะฮะ เดี๋ยวค่อยหา บิน มีเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ว่ามา โอ้โห 20 กับ 12อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวผมสั่งอาหารมาด้วยนะฮะ เพราะว่าอาหารมันจำเป็นว่ะ เบอร์เกอร์แล้วกัน โอเค อ่ะ ทีนี้ผมจะลอง stream ดูด้วย 30 fps นะฮะ ไม่ต้องซูม ตามเลย ดูซิมันจะบอกว่า drop อีกไหมนะ เฮ้ย ไม่ drop แล้วครับ ตอนนี้ไม่ drop นะฮะ แล้วก็เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง movie นะฮะ เรื่องหนังนั่นเอง แชท ทำไมแชทล้างจังเลยครับ <laughs> ก็มันไม่มีผู้ติดตามนี่ว่า นี่ดูดิเฟรมไม่ drop แล้วครับ เดี๋ยวนะ มันมีเพลงมีอะไรเปิดให้หรือเปล่าเนี่ย ผมสามารถเปิดเพลงแล้วเขาได้ยินหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนเสียง นี่ไงมีผู้ติดตามนะฮะ มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ 9 คนแล้วนะตอนนี้ เราก็อ่านแชทด้วยนะ 10 คนละ โอเค งั้นเราก็จะ stream จนถึงสัก 30% ไหม เดี๋ยวให้เหลือ 30% นะฮะ เราก็ตอนนี้มี skill point มา 1 นะฮะ skill point 1 นี่เราก็ยังอัพอะไรไม่ได้นะ increase 1.5 คืออะไรอ่ะ ไม่รู้แฮะ ผมอยากจะอัพอันนี้มากกว่านะฮะ เนี่ยตรงเนี้ย ลดค่าบินนะฮะ 10% ของ 20 บาทก็ 2 บาทเหรอ ลดไป 2 บาท เออว่ะ skill นี้ไม่ค่อยคุ้มว่ะ อ้าว ผู้คนไม่ชอบ music ทำไมคุณพี่ไม่มีไอเนี้ย ไม่มีดนตรีในหัวใจอะครับคุณพี่ Donate Lab บวก 6 โอ้ย เรามีตังค์ด้วยเว้ย <laughs> เราได้ตังค์มาด้วยว่ะ อ๋อ delete ได้ด้วยนะฮะ ข้อความที่อ่านแล้วนะฮะ เดี๋ยวให้เหลือ 30% นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยปิดนะฮะ ปิด stream นั่นเอง ระหว่างนี้ดูดิสแคทเดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อีเมล เอ้ย ใน Discord นะฮะ จ่าย50อ๋อ อันนี้เป็นแฮกเกอร์แน่เลยอ่ะ ไม่ ไม่จ่าย ไม่มีตังค์ มีตังค์อยู่120เพราะว่าเราต้องสแกนไวรัสทุกวันแน่เลยเนี่ย อ้าว ฮะ อันนี้เหมือนเป็นชวนลงทุนน่ะ ไม่เอา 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 <laughs> อะไรก็ไม่รู้เนี่ย แต่ละคนทักมานะฮะ ใน Discord นะฮะ อันนี้จะเหลือ30แล้ว Miner อันนี้เรายังไม่ได้ซื้อเครื่องขุดนะฮะ ผมไม่รู้ว่าเครื่องขุดอยู่ไหนนะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ใครเคาะบ้านอ่ะ เอ้า ใครวะ ใครวะ ไม่มีอ่ะ ไม่มี ไม่มี โอเค งั้นเรา stop stream ก่อนแล้วกัน stop stream เรียบร้อยนะฮะ วันนี้เราก็ได้ยอด follow นะฮะ มา32 follow นั่นเองนะครับ ก็ take money เรียบร้อยครับผม อันนี้ก็ delete ไปได้เลย เรามีเงินอยู่ที่ 150 เหรียญ 150 เหรียญนี่เราหาซื้ออะไรได้มั่ง คือผมอยากจะอัปเกรดคอมผมเองนะฮะ ให้มันเร็วแรงทะลุนรกนะฮะ เป็นอะไรเดี๋ยว graphic card เหรอ CPU ก่อนไหม เอาเริ่มตั้งแต่ CPU ไหม มอนิเตอร์ไม่ต้องเลยครับ เพราะว่าเอาไว้หลังสุดอะมอนิเตอร์อะเพราะว่ามันแสดงผลที่เรานะฮะ แต่ว่าภาพที่ส่งออกไปนะฮะ มันควรจะดีหน่อยนะ ฉะนั้นผมเลือกเป็นคีย์บอร์ดเมาส์นี่เป็นของเรานะฮะ ฉะนั้นยังไม่มีผลนะฮะ ต่อการเล่นเกมอะไรพวกนี้ไม่มีผล สิ่งที่จำเป็นนะฮะ ก็คือ CPU CPU เนี่ยจำเป็นนะฮะ โอ้ย อันหนึ่งก็150เลย เอ้ย 125เลยเหรอ Core X1 กดผิด กดผิด มันต้องการอาบน้ำกับห้องน้ำนะฮะ อ่ะ ขอดูก่อน ตอนนี้ของเรา CPU เป็น Core X1 Lite นะฮะ อ้าว โอ้โห นี่ต้องเปิดคอมใหม่เลยนะ ไม่เป็นไร ดูอีกทีหนึ่ง CPU ตอนนี้เป็น Core X1 Lite CPU อยู่ไหน อ๋อ ก็นี่ไง ก็เราก็ใช้ R 125 อยู่นะฮะ ผมอยากจะอัพเป็น 240 แต่ว่าไม่ได้นะ ส่วนแรมตอนนี้มีลดราคาอยู่ แต่ว่าเราไม่มีตังค์ เรียกว่าตังค์ไม่พอดีกว่า แรมอันนี้ 2 กิกนะฮะ อ๋อ นี่ไง เราเปิดดูตรงนี้ก็ได้ แรมอันนี้ 1 กิก อันนี้ 2 กิก 154 เราต้องหาอีก 4 เหรียญ PSU ยังไม่จำเป็นนะตอนนี้นะฮะ สิ่งที่จำเป็นนะตอนนี้ก็มี CPU กับแรมนะฮะ แล้วก็การ์ดจอนั่นเอง ซึ่งการ์ดจอเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะฮะ โคตรแรงเลยราคา ไม่มีตังค์ครับ <laughs> CD-ROM Painting คอมพิวเตอร์เคสนี้มันก็แสดงผลแค่ที่เรานะฮะ ฉะนั้นยังก่อนนะฮะ เราเตอร์นี้อาจจะสำคัญก็ได้นะฮะ อ๋อ เราเตอร์ที่เราใช้อยู่มันรองรับได้แค่ 5 เมกนั่นเองนะครับ ถ้าเราสมัครเน็ต 7 เมกก็ไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเราเตอร์ไม่รองรับนะฮะ มีอะไรอีกไหม โอเค น่าจะไม่มีอะไร เดี๋ยวผมขอโหลดเกมก่อนนะฮะ มี โห เกมก็ต้องซื้อเนาะ เกมนี้ มันถูกนะ มันถูก แล้วก็มีเคาน์เตอร์ 2 ด้วยนะฮะ แล้วเรามีอยู่ 70 มีอยู่ 70 นี่เราสามารถเสี่ยงโชคได้สักอันไหม สัก 50 อะไรอย่างเงี้ย โอเค ทำอะไรอ่ะ คือไวรัสกิน อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมว่า ไว้พันหน้าดีกว่านะ พันหน้ามาดูกันนะฮะว่าผมจะดังกว่านี้หรือเปล่านะฮะสำหรับพันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ แล้วก็ช่วยกันกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไว้เจอกันจ้า บ๊ายบาย